สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับพ่อน้องวายุพี่น้อง มื้อนี้จะออล่าโคกลาน
สบายดี
เลาะป่าพี่น้อง หาขุดจิหล่อหาเห็ดนำพี่น้อง คันมันสิเห็น เขาเจ้าว่าเห็ดออกพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง ว่าสิได้มีได้กะ ดินก็จะแห้งอยู่ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ยังบ่ทันฮอดป่าซ้ำ ไกลเติบอยู่พี่น้อง หม่องสิไปหาเบิ่งกะ พ้อเพิ่นก็เอาหมดนะ มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย พ้อหน่อไม้ พ้อพี่แล้วก็เอาหมด มาฮอดป่าแล้วพี่น้อง หลังจากย่างมาก็ไกลเติบอยู่ นี่ ขุดขี้หอพี่น้อง เห็ดนะคือสิมีได้ดอกพี่น้อง <laughs> ดินก็แดงก็ดอกพี่น้องเอ้ย มีฮู้ว่าเขาเจ้าเอามาแต่แถวเหลือจังได้เห็ดก็ มันมาเลาะหาแล้วมีได้ซ้ำพี่น้อง ดินก็แดงก็ดอก ได้แต่ขี้หอนะพี่น้องเอ้ย ใส่ ใส่ เบิ่งได้ เบิ่งได้
ตัวบักใหญ่
นี่พี่น้องนี่ โป่งปีแล้วขี้หอนะ นี่
ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ตัว ก็โป่งปีไวแท้เนาะ ยามนี้ก็ ไคแต่มันตื้นอยู่พี่น้อง ขี้หอกะ ถึงแล้ว ถึงนี่แล้วพี่น้อง ถึงนี่แล้ว
สับจนมัน
สับพี่น้อง ตัวลงเติบพี่น้อง
มันตกมา
เป็นคุยมาเลยพี่น้อง คุยมันก็จะหกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้า อิหยัง
เห็นนะ
คุยพี่น้อง อิหยัง
ขี้หอพี่แล้ว โอ้ ผิดแผนพี่น้อง
นี่
บ่ ยังเห็นอีกอยู่ สับอีกแล้วพี่น้อง ก็คุยแล้วพี่น้อง ดินก็จะกระแดงอยู่แล้วเติบพี่น้องเอ้ย
โอ้ย จำ
บ่ ถึงนี่แล้วพี่น้อง ถึงนี่แล้ว
ก้นตรงๆ
ก้นตรงขนาดพี่น้อง
ป้า บักใหญ่นี่พี่น้อง
นี่ บักใหญ่หนึ่ง
มากัดนี่
มาเลาะต่อไปอีกพี่น้อง ถึงนี่แล้วพี่น้อง นี่ พอดีสับเนาะ ขี้หอพี่น้อง นี่ชมบรรยากาศไปนำพี่น้อง ได้แต่แดดแห้งแล้ง ฝนก็มีตก ตอนนี้ช่วงกำลังสวยๆ พี่น้อง แดดกำลังจะแห้ม อ้าว เพิ่นเห็นนี่แล้วพี่น้อง เบิ่งนำกัน แดดก็ส่องหน้าส่องตาอยู่พี่น้องเอ้ย
ฮอด
ถึงอีกแล้ว ถึงอีกแล้ว ถึงอีกแล้ว
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่า
หาอยู่หากินก็อย่าอึดอยู่พี่น้อง ฝนมีตกเลย พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว พ้อคุ้ยเด้พี่น้อง แต่ว่าขี้หอยังมีทันเถิงซ้ำ
แต่กูเสือขี้หอ
นั่นเด้นะ อันนี้ นี่ นี่ นี่เด้นี่ นั่นเด้ เถิงแล้ว
แต่ว่าขุดน้ำตัวนี้
เถิงแล้วพี่น้อง
มาลายหูก็ได้
นี่
มันก็หูก็ได้
หูเก่ามันตัวนั้น
มันก็หูพี่น้อง
หูเก่าคือกัน เถิงอีกแล้วพี่น้อง เถิงอีกแล้ว
มันตื้นพี่น้อง
โตมีจะใหญ่ปานใดพี่น้อง
ถ้าเราขุดอยู่หัวหน้านั่นมันเลิก ถ้าเราขุดตามปลาเล่าเอา
พี่น้อง คุ้ยมันก็เริ่มจะอึดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็ขุดคือกัน
มันค้างเขามา
หลายคนขุดจะหมดไปนำพี่น้อง แดดก็ฮ้อนพี่น้อง ถึงแล้วบ่ ถึงแล้วพี่น้องนี่ บักใหญ่ บักใหญ่เลย
ได้เสย
ได้เสย โอ้ พี่น้องเอ้ย ขุดมั่วๆ ก็ได้พี่น้อง
ก็มีสักคือคู่ก็เท่านั้น ก็ต้องเหน็บให้ในเทิงนะ
เบิ่งหญ้าๆ ได้พี่น้อง แต่ปลามันมีคืนในนาพี่น้อง นี่พี่น้อง บักใหญ่เลย แต่ว่าไฮ่นามันเบิ่งง่าย มันขวัดได้เห็น อันนี้มันมีค่อยจะเห็นพี่น้อง เบอร์ไม้จะปกอยู่ เบอร์ไม้จนแห้วพี่น้องเอ้ย ความมันแดด นี่พี่น้อง โอ้ยมันพี่น้อง จนได้กวาดเบอร์ไม้หาจังได้เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ ถึงไวขนาดพี่น้องนี่ ม่วนเด้อพี่น้องเอ้ย ขุดนี่ก็มันก็ได้เมื่อยจนถึงแล้ว ก็ได้เห็นหนานั่นเลิกขนาดพี่น้อง นี่คุยหนึ่ง นี่ อันนี้ก็แม่นเด้นี่
นี่ก็แม่น โอ้โห
มันปองนี่ ตัวนี้ก็แม่นนี่ ตัวนี้ก็ อันแรกมองหูมัน หูแรกหูมัน เอา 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 เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ยังจะถึงมันจ้าค่ะ ยังมีกันเทิงอยู่พี่น้อง
นี่ก็ได้
ตัวนี้จะเลิกเด้ ดินก็กระแดงเด้พี่น้อง
หูโป้ลูกหู
อ้าว หูโป้บ่ แม่นบ่
เอ้า มันตายแล้วบ่
ขุดลงไปพอมีเห็นพี่น้อง หูเก่ามันพี่น้อง ดินกระแดงขนาดพี่น้อง ดินกระแดงก็นำจนเทิงนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่เห็นคุย มีคอยจะพลาดเด้อพี่น้อง ขี้ดินนะพี่น้องเอ้ย
ดังแก้ง
ดินแก้ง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 พี่น้อง เพราะมันกระแดงขี้ดินกะ ฝนตกลำละเทอพี่น้อง ตกแต่แล้วก็มีแห้ง มันก็เลย ดินก็มีพอซุ่มนะพี่น้อง เจอหูเก่ามันพี่น้อง มีอยู่ ขุดลงไปฮอดมีเห็นซ้ำ
เป็นมือกล้องพี่น้อง แล้วก็เป็นมือขุดพร้อม เมื่อยแล้วพี่น้อง มันดินกระแดง พ่อน้องวายุขุดต่อ
เปลี่ยนกันพี่น้อง
ว่าสิออกมาหาเลาะหาเห็ดพี่น้อง ได้ซ้ำเห็ดกะ มันกระแดงกันแล้ว เทิงละ
บาแลกะมานตัวน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ปูมันจ้ะ
โอ้ย จกไปมาแล้วมันลอย มีแม่นซ้ำพี่น้อง
โอ้โหพี่น้อง
มีแม่นเอาคุณ บ่ใช่บ่
แม่นเด้อ แม่นเด้อ มันหา โอ้ย แก้ว โอ้ย คือบ่ฮู้มัน
ที่บ่
ฮู้มันหรือฮู้โปะครับ
ແມ່ນຫູມັນຫູຂີ້ຮອນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຕາໂຕນ້ອຍແທ້ ເບິ່ງລັກສະນະຫູ ນ້ອຍອີ່ຫຼີ ມີຈະມານ
ມີມານເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ມີມານ ມານແຕ່ໂຕນ້ອຍພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄຸຍໃກ້ໆກັນພີ່ນ້ອງ ຕິດໆກັນ.
ມັນນ້ອຍ ມັນກໍເລີຍໂຕນ້ອຍ. ແນ່ ພໍອີກແລ້ວ ໂຕນ້ອຍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເລາະຫາ
ກວ່າຊິເຫັນຄຸຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ບາດນີ້ຫູມັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີເຫັນຫູຊ້ຳ.
ເຫັນຢູ່ ແຕ່ວ່າເປັນຕາຊິໂລ.
ແມ່ ຂາຫາໄມ້ຊ້ຳ. ກະຢ່າພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງເນາະ ເຮົາກະເນາະ ຂະຫຍັນຄັກແນ່.
ເນາະ ຂະຫຍັນ ຄົນມີຢາກຂະຫຍັນພີ່ນ້ອງ. ຮູເປົ່າພີ່ນ້ອງ ລຸບເລີຍວ່ະ ຂຸດລົງໄປສຸດມີເຫັນ.
ມີມານ ມີມານ.
ເຖິງລະ
ເຖິງລະ.
ເອີ
ຂຸດສອງບາດພີ່ນ້ອງ ມັນຢູ່ເຮົາເຮີຍສົມໂປດແລ້ວມັນຕື້ນ ຕົກລົງອະ.
ມີລົງ ພັນເລີຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະລົງຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ດິນກະກະແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຖິງແລ້ວ. ມີຄອຍຈະລົງພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກຫາຂຸດແລ້ວກໍນັ່ງພັກເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຄືຈະກັບແລ້ວແຫຼະບາດນີ້. ແດດກໍດອກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເບິ່ງນີ້ກໍແດດນີ້ ນັ່ງຢູ່ຮົ່ມໄມ້ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແດດນີ້ ໂອ້ ແຮມຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພື່ຢ່າງເມືອຮອດນີ້ກໍໄກເຕີບຢູ່ພີ່ນ້ອງ ປະມານ 5 ກິໂລພີ່ນ້ອງ. ເພື່ອຮອດເຮືອນກະ ດຽວເຊີເບິ່ງຜົນງານພີ່ນ້ອງ ຜົນງານຂອງເຮົາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜົນງານຂອງເຮົາກໍ ມື້ນີ້ມີຈະມານໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກໍຫາຂຸດແດ່ເນາະ ມັນຈະໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຄີຍຈະກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າແມ່ນ້ອງວາຍຸຍັງຈະຂຸດອີກຈັກໂຕຊະກ່ອນ ຍັງຈະກັບ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຮົາມາເບິ່ງມາຊົມ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳບາຍດີ
ພີ່ນ້ອງ.